เอาอะไรน้ำล่ะ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่างเบียร์ครับผม นี่ผมอยู่ที่ บ่อละหงนะครับผม พนมทวนนะครับกาญจนบุรีนะครับ มาติดตั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มานั่งนะครับแล้วก็รั้วประตูเหล็กนะครับ จะมีงานกั้นห้องด้านในนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปรับชมนะครับ นี่ด้านหน้านี้จะเป็น หน้าต่างบานกระทุ้งนะครับพร้อมมุ้งลวด ตัวด้านข้างนี้ในห้องจะเป็นบานหน้าต่างบานเลื่อนสวนนะครับ ตัวอลูมิเนียมสีดำนะครับผม หนึ่งจุดสอง มิลกระจกสีชาดำห้ามิลนะครับ มาดูด้านหน้านี่จะเป็นม้านั่งนะครับ ครับเดี๋ยวให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม นี่เป็นราวระเบียงนะครับ หน้านี้เป็นประตูบานคู่นะครับ ประตู กันสุนัขนะครับผม เป็นประตูเหล็กนะครับผม ทาสีดำด้านนะครับ นี่นะครับ ระเบียงครับเป็นแผ่นเทอร่านะครับหน้าแปดหน้าหกนะครับ แล้วก็มาทาสีนะครับ ทาสีไม้ ลายไม้นะครับกระป๋องละพันกว่าบาทนะครับผม ตัวหน้าบ้านนี้จะเป็นประตูสวิง บานคู่นะครับผม ขอมือจับสแตนเลสนะสวยๆนะครับ คู่ละ แปดร้อยนะครับสองคู่ก็พันหกครับผม ในห้องก็จะเป็นบานเลื่อนหน้าต่างบานเลื่อนสวนนะครับ นี่เขาจะมีมุ้งลวด ติดตั้งด้วยแม่เหล็กในตัวนะครับ ไม่ไม่ไม่เป็นเป็นลูกบิดแบบสมัยก่อนนะครับผม สะดวกต่อการใช้งานนะครับผม สนใจติดต่องานนะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง ห้า สองนะครับ สอบถาม ราคาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ นี่เป็นกั้นห้องนะครับผม ยาวหกเมตรนะครับสูงสามเมตรนะครับ ชุดนี้ก็ตกประมาณสองหมื่นห้าพันนะครับผม ชุดห้องนี้นะฮะ ตี ประตูเหล็กตรงบูธแบบแล้วสีดำด้านหรือเปล่า สีดำด้านได้มาปะ เปิดไปขาวโพลงเลย นี่ดูให้เรียบร้อยวะ นี่จะเป็นหลังบ้านนะครับผม เป็นกระจกฝ้านะครับบานสลับอันนี้แถมให้เจ้าของบ้านนะครับผมพอมุงลวดนะมุงลวดจะแปะอยู่ด้านนอกนะครับ กันไข่จิ้งจกกันแมงสาบลอดเข้ามานะครับผม ช่างกำลังเดินยาวนะครับผมเตรียมใส่กระจก งานกระจกเหล็กดัดอลูมิเนียมมุ้งลวดนะครับ มานุ่งมานั่งราวบันไดนะครับ ประตูทะเลนะครับ ประตู รีโมทนะครับผม กระจกบานเฟียมนะครับบานพับกี่พับกี่พับบานเปลือยนะครับ ไม่มีขอบอลูมิเนียมนะครับ temper ฉากห้องน้ำนะครับสอบถามราคาได้นะครับช่างเบียร์กาญจนบุรีนะครับ ศูนย์เก้าสองห้าเจ็ดศูนย์สี่สองห้าสองนะครับ หรือฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แชร์นะครับกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ